แยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นใครเนี่ย
都是双马尾。
โอ้ว้าวตื่นเต้นจังเลยค่ะ ตื่นเต้นแทน Who wants to go first?
我们先，我们先，我们先，好。
Okay, let's do the battle. บางคนอันนี้อาจจะเป็นคลาสสุดท้ายสำหรับคลาสเรานะคะ
哦。
มีอะไรอยากจะพูดไหม
我想，
哦，你说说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 。
你肯定要说啊，你快点。啊，丽莎老师好。从以前到现在，就我很开心可以亲自向 Lisa 老师学到很多东西。然后，嗯，不管以后有没有走，我今天也是把它当最后一次，然后表现得最好。
โอ้
啊，别这样啊！
มันอยู่ที่จิตใจเรามากกว่า อยู่ที่ความคิดของเรามากกว่าว่า เราต้องเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะคะ สมมติว่าเราคิดว่าเราอยากจะ shine ที่สุดอย่างเงี้ย อย่างแรกคือคุณต้องเชื่อในตัวเองก่อนว่าเรา shine จริงๆ ไม่รู้ว่าทุกคนเชื่อใน timing หรือเปล่า แต่มีความรู้สึกว่าถ้าวันนี้ไม่ใช่วันของเราอะสักวันมันจะต้องเป็นวันของเราค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่ายังไงก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่หรือจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนในคลาส ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ อยากให้ทุกคนสู้ให้ถึงที่สุด แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกค่ะ I miss you guys so so much.
加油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 ！我还有什么呢？就是，啊，不知道今天可不可以，就是跟 Lisa 老师云直播的那个影像，
截个图是吗？
合影一下，嗯
Okay.
嗯，好。
อยากให้คิดถึงเรื่องโดนตัดออกอะค่ะ อยากให้คิดแค่ว่าทำในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยให้มันดีที่สุดก่อน ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงช่างมัน ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าก็จะมีน้องๆบางคนที่อาจจะตั้งใจแบบไม่ไม่แคร์ว่าตัวเองจะอยู่หรือจะไปยังไงก็ตั้งใจถึงที่สุด แต่อาจจะมีน้องๆบางคนที่เออไหนๆเราก็คงจะไปแหละ ก็คือไม่ตั้งใจซ้อม That's like their choices, so ค่ะ It's up to them.